ชายคนหนึ่งเริ่มต้นการวิ่งมาราธอนที่ยาวที่สุดในชีวิต แต่เมื่อเขามองเห็นตัวเองล้มอยู่ข้างหน้าทุกสิ่งกลับพลิกจากความฝันสู่ความจริงอันน่าสะพรึง เสียงหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับเงาแห่งอดีตที่ตามหลอกหลอน นี่ไม่ใช่แค่มาราธอนของร่างกาย แต่มันคือมาราธอนของจิตวิญญาณที่เดิมพันด้วยชีวิตทั้งชีวิตของเขา เขาจะหนีหรือเผชิญหน้า คุณพร้อมจะวิ่งไปกับเขาหรือยัง ชีวิตก็เหมือนการวิ่งมาราธอน แสงแดดยามเช้าสาดลงบนถนนยางมะตอยร้อนระอุ เสียงรองเท้าวิ่งกระทบพื้นดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหงื่อไหลซึมลงข้างแก้ม หัวใจเต้นแรงราวกับกลองศึก ชายหนุ่มชื่อภาคินมองไปข้างหน้า เส้นทางทอดยาวไปไกลจนสุดสายตา เขาไม่รู้ว่าจุดหมายอยู่ตรงไหน แต่รู้ว่าต้องวิ่งต่อไป เสียงหอบหายใจของผู้คนรอบข้างเริ่มเบาลง บางคนหยุดบางคนล้มลงข้างทาง แต่ภาคินยังคงก้าวต่อ ทุกย่างก้าวเหมือนแบกรับความฝันและความกลัวไว้พร้อมกัน ลมแรงพัดผ่านหูของเขา กลิ่นฝุ่นและเหงื่อคลักคลุ้ง แสงอาทิตย์แผดเผาจนตาพร่ามัว เขากระพริบตาแรงๆเพื่อมองทางให้ชัด ทันใดนั้น เขารู้สึกว่าพื้นใต้เท้าสั่น เสียงบางอย่างดังคล้ายฟ้าผ่าในระยะไกล ผู้คนเริ่มหยุดวิ่ง สายตาทุกคู่หันไปทางเดียวกัน ควันสีดำพวยพุ่งขึ้นจากเส้นทางข้างหน้า กลิ่นไหม้ลอยเข้าจมูกอย่างแรง เสียงกรีดร้องของใครบางคนดังขึ้นกลางความวุ่นวาย หัวใจของภาคินเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม เขาชะลอฝีเท้า ดวงตาเบิกกว้าง ร่างหนึ่งล้มอยู่บนพื้น แขนของคนคนนั้นสั่นไหวเล็กน้อยก่อนนิ่งสนิท ภาคินก้าวเข้าไปช้าๆ เหงื่อและความกลัวผสมกันจนไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร เสียงหัวใจตัวเองกลบทุกเสียงรอบข้าง เมื่อเขามองเห็นใบหน้าของร่างนั้นอย่างชัดเจน รอยยิ้มที่เขาเคยเห็นในกระจกทุกเช้า ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาเองภาคินยืนนิ่ง ลมหายใจของเขาหนักอึ้งราวกับมีหินทับอยู่บนหน้าอก ดวงตาของเขาไม่อาจละไปจากใบหน้าตรงหน้า มันคือใบหน้าของเขาเอง ราวกับกำลังมองกระจกที่แตกสะท้อนในอีกมิติหนึ่ง ร่างนั้นนอนนิ่งบนถนน แสงแดดกระทบผิวที่เปื้อนฝุ่น เลือดสีแดงเข้มค่อยๆซึมออกจากมุมปาก ดวงตาเปิดค้างจ้องขึ้นไปบนฟ้า ไร้แววชีวิต เสียงรอบข้างเริ่มเลือนหาย ทุกอย่างราวกับหยุดนิ่ง ภาคินยกมือขึ้นแตะแก้มตัวเอง สัมผัสได้ถึงเหงื่อที่เย็นเฉียบ หัวใจของเขาเต้นถี่รัวจนรู้สึกปวดในอก เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ร่างนั้นกลับขยับขึ้นนิดหนึ่ง นิ้วมือสั่นไหว ช้าๆ เสียงลมหายใจแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง ภาคินตัวแข็งเหมือนหิน ไม่กล้าขยับแม้แต่ปลายนิ้ว นายคือใคร เสียงของภาคินสั่น ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจที่หนักขึ้นเรื่อยๆ จากร่างที่เหมือนเขาเอง ดวงตาของร่างนั้นค่อยๆกลอกมามองตรง ริมฝีปากขยับเล็กน้อย นายกำลังวิ่งหนีอะไร เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจนในหัวของภาคิน ราวกับไม่ได้ออกจากปากของคนตรงหน้า แต่ดังมาจากในใจของเขาเอง ความหนาวแล่นไปทั่วร่าง เขามองไปรอบๆ ผู้คนที่เคยวิ่งอยู่กลับไม่อยู่ตรงนั้นอีก ถนนยาวที่เคยเต็มไปด้วยเสียงฝีเท้า ตอนนี้เหลือเพียงความเงียบแอละลมที่พัดแรง ท้องฟ้ามืดลงอย่างกระทันหัน เมฆหนาทึบลอยต่ำลงเรื่อยๆ ภาคินเริ่มก้าวถอย แต่ร่างนั้นค่อยๆลุกขึ้น ท่วงท่าช้าและแข็งเหมือนหุ่นที่ขยับตามสายเชือก เสียงกระดูกกลั่นดังขึ้นทีละข้อ ดวงตาทั้งสองยังคงจ้องมาที่เขา ไม่มีความโกรธไม่มีความเจ็บ มีเพียงความว่างเปล่าที่เย็นเยียบ นายหนีมานานแค่ไหนแล้ว เสียงในหัวดังขึ้นอีก หนีจากความจริงหนีจากตัวเองหนีจากอดีต ภาคินส่ายหน้า เขาตะโกนตอบ ฉันไม่ได้หนีฉันแค่พยายามไปข้างหน้า เสียงสะท้อนกลับมาก้องในอากาศ เหมือนถนนทั้งเส้นตอบกลับพร้อมกัน ไปข้างหน้า เพื่อหนีไปไกลกว่าเดิมงั้นหรือ พื้นใต้เท้าเริ่มสั่นอีกครั้ง รอยแตกเล็กๆปรากฏบนถนน เสียงคล้ายหัวใจเต้นของโลกดังจากใต้พื้น ภาคินมองลงไป เห็นเงาของตัวเองสะท้อนอยู่ในรอยแตกนั้น แต่เงานั้นยิ้ม รอยยิ้มที่แปลกประหลาดและน่ากลัว เขาหยุดวิ่งไม่ได้ ขาเริ่มเคลื่อนโดยไม่ตั้งใจ เหมือนมีแรงบางอย่างดึงไปข้างหน้า แต่ไม่ใช่ถนนเดิม ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเปลี่ยน ต้นไม้สองข้างทางแห้งเหี่ยว ท้องฟ้ากลายเป็นสีเทาขุ่น กลิ่นดินเปียกและกลิ่นเหล็กสนิมคลักคลุ้งในอากาศ เขาได้ยินเสียงนาฬิกานับถอยหลัง ติ๊ก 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 เสียงนั้นดังในหัวไม่หยุด ยิ่งเขาวิ่งเร็วเสียงยิ่งชัด จนในที่สุดเขาต้องหยุด หายใจหอบแรง เมื่อมองไปรอบๆอีกครั้ง เขาพบว่ากำลังยืนอยู่กลางสะพานเก่า ใต้สะพานคือแม่น้ำสีดำที่นิ่งสนิท ไม่มีคลื่น ไม่มีเสียง เขามองเงาตัวเองในน้ำ และเห็นร่างของอีกคนยืนอยู่ข้างหลัง นายคิดว่าชีวิตคือการแข่งขันหรือ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง นายวิ่งจนลืมว่าทำไมถึงเริ่มต้น ภาคินหันกลับ ร่างที่เหมือนเขายืนอยู่ตรงหน้า แต่ตอนนี้ใบหน้านั้นเต็มไปด้วยบาดแผล เลือดไหลจากหน้าผาก ดวงตาแดงก่ำเหมือนมีไฟเผาอยู่ข้างใน ฉันคือสิ่งที่นายทิ้งไว้ข้างหลัง ร่างนั้นพูดช้าๆ ทุกครั้งที่นายเลือกจะไม่หยุดทุกครั้งที่นายกลัวจะเผชิญหน้า นายสร้างฉันขึ้นมา พาคินถอยหลัง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ไม่ ฉันไม่ต้องการนายฉันต้องการแค่จะชนะ ชนะใคร เสียงนั้นแผ่วลง โลกหรือตัวนายเอง สายลมแรงพัดกระแทกหน้า เสียงน้ำในแม่น้ำเริ่มไหว เงาของทั้งสองสั่นระริกในน้ำสีดำ ร่างอีกคนค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ แต่ยิ่งเข้าใกล้ร่างของพาคินก็รู้สึกเบาลง ราวกับบางสิ่งในตัวกำลังถูกดูดออก หยุด พาคินตะโกน แต่เสียงของเขากลับเบาจนแทบไม่ได้ยิน เขาพยายามจะถอย แต่ขาไม่ขยับอีกต่อไป ร่างนั้นยื่นมือมาจับไหล่เขา ความเย็นแล่นผ่านเข้าไปถึงกระดูก ภาพรอบตัวเริ่มพร่ามัว เสียงหัวใจเต้นช้าลง พาคินเห็นแสงสว่างส่องมาจากปลายสะพาน แสงนั้นอบอุ่นแต่แสบตา เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงไปสองทาง หนึ่งคือแสงอีกหนึ่งคือเงาที่จับไหล่เขาไว้แน่น นายเลือกได้แค่ทางเดียว เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้ง ทางที่เผชิญหรือทางที่หลบหนี พาคินหลับตา ลมหายใจสุดท้ายที่เขาดึงเข้าเต็มปอด เต็มไปด้วยกลิ่นเลือดและเหงื่อ ภาพความทรงจำไหลย้อนกลับมา ใบหน้าของแม่ที่ยิ้มให้ในวันแรกที่เขาเริ่มวิ่ง เสียงหัวเราะของเพื่อนที่เคยร่วมฝึก วันที่เขาล้มแล้วลุกขึ้นมาอีกครั้ง และวันที่เขาสาบานว่าจะไม่หยุดจนกว่าจะถึงเส้นชัย เขาลืมตาขึ้น มองไปยังร่างที่ยังคงจับไหล่เขาไว้ และพูดช้าๆด้วยเสียงมั่นคง ฉันไม่หนีอีกต่อไป ร่างนั้นมองนิ่ง ก่อนที่รอยยิ้มเศร้าจะผุดขึ้นบนใบหน้า แสงสว่างจากปลายสะพานขยายออก กลืนกินทุกสิ่งรอบตัว ทั้งเสียงทั้งภาพทั้งความเจ็บปวด แล้วทุกอย่างก็กลายเป็นสีขาว พาคินลืมตาอีกครั้ง เขายืนอยู่บนถนนเดิม เสียงฝีเท้าผู้คนกลับมา เสียงลมหายใจ เสียงกองเชียร์ เสียงชีวิต เขาก้มมองดูมือของตัวเอง ไม่มีเลือดไม่มีฝุ่นมีเพียงเหงื่อและหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะใหม่ ดวงอาทิตย์ยังอยู่บนฟ้า เส้นทางยังทอดยาวเหมือนเดิม แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่า มาราธอนของชีวิตไม่ได้มีไว้เพื่อชนะใคร แต่มีไว้เพื่อค้นหาตัวเองในทุกย่างก้าวที่ยังไม่หยุดพาคินยืนนิ่งอยู่กลางถนน ลมหายใจเข้าออกช้าและสม่ำเสมอ หัวใจยังคงเต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะความกลัวอีกต่อไป แสงอาทิตย์ยามบ่ายส่องกระทบเหงื่อบนหน้าผากของเขา ทุกหยดสะท้อนประกายเหมือนเพชรที่เกิดจากความพยายาม เสียงผู้คนรอบข้างเริ่มกลับมา บางคนยังวิ่งบางคนหยุดพัก เสียงหัวเราะและเสียงให้กำลังใจก้องไปทั่ว ภาคินมองพวกเขาและยิ้ม ครั้งนี้เป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากข้างในจริงๆ เขาก้าวเท้าอีกครั้ง ไม่เร่งรีบไม่หวาดกลัว เพียงแค่ก้าวอย่างมั่นคงไปข้างหน้า ลมหายใจของเขาสงบ ร่างกายเจ็บปวดแต่หัวใจเต็มไปด้วยพลังใหม่ เมื่อถึงทางโค้งสุดท้าย เขาเห็นเส้นชัยอยู่ไกลๆ แสงแดดสะท้อนบนแถบสีขาวนั้นราวกับแสงแห่งชีวิต เสียงเชียร์ดังขึ้นจากผู้คนข้างทาง แต่ภาคินไม่ได้เร่งฝีเท้า เขาเพียงยิ้มและปล่อยให้ขาเคลื่อนไปตามจังหวะของหัวใจ ทุกย่างก้าวที่เหลือคือคำตอบ ทุกลมหายใจคือการยืนยันว่าชีวิตยังมีค่า และทุกความเจ็บปวดคือครูที่คอยเตือนให้เขาไม่หลงลืมว่า มาราธอนไม่ใช่เรื่องขององค์การถึงเส้นชัยก่อนใคร แต่เป็นเรื่องขององค์การไม่หยุดก้าวไปแม้จะล้มลงกี่ครั้ง เมื่อเขาข้ามเส้นชัย เขาเงยหน้ามองฟ้า แสงอาทิตย์อบอุ่นสาดลงมาบนใบหน้า ภาคินหลับตายิ้มและกระซิบเบาๆ ฉันไม่ได้วิ่งเพื่อหนีอีกต่อไป ฉันวิ่งเพื่ออยู่กับชีวิต